เร่งลงคลิปยาวเลยถ้าอยากผ่าน stream เนาะค่ะเนาะ ขนมนางเล็กจ้า มาเปิดบ้านยืนยันตัวตน เว โทรศัพท์ร้อนเกินไป ไม่ปิด มันจะคีย์จะขึ้นดีมากเลยค่ะ เดือนกว่าๆก็ผ่านแล้วถ้าลงคลิปสม่ำเสมอวันละ3คลิปคลิปยาวเนาะค่ะ ถ้าลง สนุกผ่านมาก็สงกรานต์ปีนี้สนุกม่วนเฮฮาเนาะพี่น้อง ทั้งไหนม่วน ไอ้เล็กไอ้ตัวใหญ่ไปไหนทุกทีเปิดพัดลมเขาจะมานอนนี่ ชอบ เรียก แต่กรอบหวาน อ้าว ไป มันขออะไรกินสักอย่าง ฮะแสดงว่าเขาขออะไรกิน วันละ3คลิป ผ่านเร็วมากนะคะทุกคน ขนมนางเล็กจ้า มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนได้ก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายก่อนค่ะ เป็น แวะก่อนเนาะค่ะเนาะ มันจะคลิปยาวมันจะเขาเอ็นได้ก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายก่อนค่ะ เป็น แวะก่อนเนาะค่ะเนาะ ทั้งบ้านยายกับมวลคือกันค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะเด้อ สงกรานต์ ขนมนางเล็กทอดใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ แดงก็นอนอยู่บ้านเขา นะ เนี่ย โอ้ยร้อนเหงื่อ เต็มหน้าเลย วันละ3คลิป ผ่านเร็วมากนะคะทุกคน มีคลิปยาวลงสม่ำเสมอ ถ้าคลิปสั้นจะ นาทีจะไม่ค่อยขึ้นเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะส่งกำลังใจให้กัน เพื่อนๆคนไหน พอเสร็จสิ้นสงกรานต์เนาะพี่น้องเสร็จสิ้นสงกรานต์ก็ สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีทักทายกันก่อนค่ะผ่านไปผ่านได้ก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายก่อนค่ะ เป็น แวะก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยร้อนเหงื่อ เต็มหน้าเลย เร่งลงคลิปยาวเลยถ้าอยากผ่านสตรีมเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่สงกรานต์มาฝนตกวันเดียวพี่น้องเอ้ยฝนตกวันเดียว สะสมนาทีเนาะพี่น้อง สะสมนาทีต้องลงคลิปยาว3 นาทีขึ้น ต้องส่งคลิปยาว3 นาที เย็น ทึ่งหอนทึ่งหวาน ทางบ้านยายกับมวนคือกันค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะเด้อ สงกรานต์ ตั้งแต่สงกรานต์มาฝนตกวันเดียวพี่น้องเอ้ยฝนตกวันเดียว มันจะทีจะขึ้นดีมากเลยค่ะ เดือนกว่าๆก็ผ่านแล้วถ้าลงคลิปสม่ำเสมอวันละ3 คลิปคลิปยาวเนาะค่ะ ถ้าลง ลองดูที่เขาจะกินไหมใส่นมให้เขากินดิ
ใช่นมอะไร
ก็นมข้นมีไม่ใช่เหรอ
นมข้นไม่คน
กรอบกรอบพี่น้องจ้า กรอบ ทอดใหม่ๆ ทอดใหม่ๆแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงขึ้นค่ะ นาทีเขาจะขึ้นเร็วมากเนาะค่ะเนาะ เดือนกว่าๆก็ผ่านแล้วค่ะถ้าวันละ3คลิป ผ่านเร็วมากนะคะทุกคน ก็ทักทายกันด้วยค่ะเด้อ แพ็คขนมนั่งเล็กอยู่ค่ะ ทักทายกินน้ำเย็นๆจ้านั่งเล็กค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แม่แวะชมเนาะค่ะเนาะ แวะชม เอาน้ำเย็นมาให้แม่ขวดยัง เขาลงแต่คลิปสั่น วันละ3คลิป ผ่านเร็วมากนะคะทุกคน วันที่เท่าไหร่เนาะวันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยฝนตกวันนั้น แต่ไม่รู้ตรงกับวัน ที่16เลยบ้านเธออยู่ไหน ฮะ
โอ้ย
ทุกทีไม่เคยมานี่อ่ะ
แล้ว มาตลอดนะ
ทักทายก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายก่อนค่ะ เป็น แวะก่อนเนาะค่ะเนาะขึ้นค่ะ นาทีเขาจะขึ้นเร็วมากเนาะค่ะเนาะ เดือนกว่าๆก็ผ่านแล้วค่ะถ้า ส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะส่งกำลังใจให้กัน เพื่อนคนไหนใส่หน้าที่เพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นเด้อพี่น้อง ต้องลงคลิปยาวที่ผู้ใดเพิ่นสะสมหน้าที่เนาะค่ะเนาะ คนไหนเปิดบ้านสะสมหน้าที่
ก็ติด1 2 3ไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แม่แวะชมเนาะค่ะเนาะ แวะชม เว โทรศัพท์ร้อนเกินไป ไม่ปิด สนุกผ่านมาก็สงกรานต์ปีนี้สนุกม่วนเฮฮาเนาะพี่น้อง ทางไหนม่วน โอ้ยร้อนเหงื่อ เต็มหน้าเลย หนูลองดูที่เขาจะกินไหมแต่นมให้เขากินดิ
ใช่นมไปแล้ว
ก็นมข้นมีไม่ใช่เหรอ
นมข้นไม่คน
บ้านเธออยู่ไหน ฮะ
อุ้ยผมพูดแล้ว
ทุกทีไม่เคยมานี่อ่ะ
มาตลอดนะ
สนุกผ่านมาก็สงกรานต์ปีนี้สนุกมวนเฮฮาเนาะพี่น้อง ท่านไหนมวน คนหนึ่งมาคนหนึ่งก็มาตาม ชอบ เรียก วันเสาร์15 16วันอาทิตย์ นะพี่น้อง ขนมพี่น้อง ขนมนางเล็ก ขนมนางเล็กจ้า มาเปิดบ้านยืนยันตัวตน มันจะพีจะขึ้นดีมากเลยค่ะ เดือนกว่าๆก็ผ่านแล้วถ้าลงคลิปสม่ำเสมอวันละ3คลิปคลิปยาวเนาะค่ะ ถ้าลง